สวัสดียามเย็นๆนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็เอ่อช่วงเย็นๆใกล้ค่ำท่านผู้ชมครับเอ่อเข้าสวนฝรั่งกิมจู เอ่อพาเพื่อนๆคุณผู้ชมเอ่อมาคัดกิ่งฝรั่งกิมจูครับท่านผู้ชมครับ เอ่อถามว่าทำไมต้องต้องคัดกิ่งฝรั่งกิมจูเนื่องจากว่า เอ่อพอเรา เอ่อทดกิ่งแล้วท่านผู้ชมครับ เอ่อพอเราทดกิ่งแล้วทดกิ่งหมายถึงว่าคือเอ่อทำสาวคือ repair นะครับผมคือทำสาวใหม่เอ่อ repair ให้กับเอ่อฝรั่งกิมจูที่โดนน้ำท่วมไปครับท่านผู้ชมครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆ คืออ่าหายไปกับช่วงที่น้ำท่วม เราต้องมาฟื้นฟูใหม่หมดเลยท่านผู้ชมครับเอ่อหลังจากที่เราให้ปุ๋ยให้อาหารพืชแล้ว ให้ปุ๋ยให้อาหารพืชแล้วคือเอ่อสักระยะหนึ่งคือพืชก็คือเอ่อตอบสนองนะความต้องการก็คือเนี่ยฮะมียอดมาแต่แล้วก็เป็นงานที่เราจะต้องจะต้องทำเนื่องจากว่าคือเราต้องดูแลเรื่องของกิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าอาหารที่เราให้ไปจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับผมเอ่อกิ่งที่เราจะเอ่อมาคัดกิ่งในวันนี้ก็คือแบบโอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าคือจำนวนหลากหลายต้นนะครับผม เอ่อจำนวนเยอะมากเลยแล้วก็คือแบบต้องต้องมาคัดกิ่งว่ากิ่งไหนที่เหมาะสมที่จะเอ่อจะจะเอาหรือไม่เอาอะไรประมาณนี้ครับผมก็ เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะมาคัดกิ่งกันนะครับ ว่าวิธีการคัดกิ่งของเราคือเอ่อใช้เลือกวิธีไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าท่านผู้ชมเอ่อเห็นไหมครับว่าคือแบบ เอ่อบางกิ่งก็คือมีมีกิ่งที่เอ่อยื่นมาเป็นกิ่งเขาเรียกว่ากิ่งอะไรนะเขาเรียกว่ากิ่งอ่ากิ่งก้างปลาใช่ไหมครับ เอ่อจะมีสองลักษณะด้วยกันคือหนึ่งคือกิ่งก้างปลาท่านผู้ชมครับ กิ่งก้างปลาที่เขาจะลอยมา เอ่อเรียบๆอ่าเรียบๆกิ่งแบบนี้ครับไปด้านข้างนะครับอ่าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าคือไม่ใช่ไม่ใช่กิ่งกระโดงแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เอ่อถ้าเป็นกิ่งท่านผู้ชมครับถ้าเป็นกิ่งกระโดงแบบนี้ครับครับเนี่ยเป็นกิ่งกระโดงสูงขึ้นแบบนี้คือเรา ถึงแม้จะมีลูกติดลูกติดผลติดดอกมาแล้วก็ไม่เอาครับผม ท่านผู้ชมครับทำไมทำไมเราเราเราไม่เอาเราไม่คัดเลือกตรงกิ่งนี้ไว้เนื่องจากว่าคือ เดี๋ยวถ้าเขาถ้าเขามีลูกแล้ว <laughs> ถ้าเขามีลูกมีดอกมีลูกเสร็จแล้วก็คือ เวลาเราลูกเขาโตขึ้น เขาก็คือจะมีน้ำหนักมาเขาก็จะโน้มลงมาครับ อ่าก็จะพากิ่งหักอยู่ดีท่านผู้ชมครับ กิ่งก็เขาจะหักลงมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่าลักษณะแบบนี้เลยเขาก็จะหักลงมาแต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าเป็นกิ่งก้างปลาลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยอ่ากิ่งก้างปลาลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เอ่อเขามีลูกลูกอ่าเขามีดอกแล้ว ดอกเขาเอ่อติดลูกติดผลแล้วเวลาเราห่อโตขึ้นเรื่อยๆเขาคือจะเป็นธรรมชาติเขาก็คือจะไม่หักท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่า เอ่อกิ่งเขาเป็นกิ่งก้างปลาครับผมเออคืออยู่ด้านซ้ายและด้านขวาประมาณนี้ครับเอ่อสำหรับกิ่งกระโดงลักษณะแบบนี้เราเราไม่เราไม่เอาท่านผู้ชมครับ ถึงแม้จะมีลูกติดเราก็ไม่เอาลูกติดเอ่อคือมีมีดอกมาครับท่านผู้ชมครับ มีดอกมาให้เราเห็นเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะติดลูกเราก็ไม่เอาเนื่องจากว่าเอ่อพอเขาโตมาก็คือจะหักแบบนี้อยู่ดีครับท่านผู้ชมครับเราต้องคือคอยบริทิ้งนะครับผมนะฮะ เอ่อคอยมารีดทิ้งนะครับผมไม่เอานะครับผมเนี่ย อ่าลักษณะแบบนี้ครับเล็กๆเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับเอ่อถ้าเราถ้าเราเหลือไว้ถ้าเราไม่เอาออกก็คือแบบเขาจะแย่งอาหารพืชนะครับผมนะเป็นการสูญเสียอาหารพืชเพราะฉะนั้น เอ่อตอนที่เราทำกิ่งใหม่ๆตอนตอนที่เราทำกิ่งเนี่ยก็เราเราต้องคือคัดกิ่งคัดกิ่งวิธีคัดกิ่งของเราคือแบบนี้เลยครับเนี่ย เอ่อดูมองไปดูตามกิ่งนะครับถ้ามีก็คือเราเราไม่ต้องการนะก็คือรีดทิ้งเลยครับผมครับ อ่าเพราะนั้นคือเนี่ยวันนี้เป็นเอ่อวันนี้ก็คือแบบเอ่อ ทุกต้นที่เราทดกิ่งไว้คือเราต้องการต้องการกิ่งอะไรรู้ไหมฮะอ่าต้องการกิ่งอ่ากิ่งก้างปลาท่านผู้ชมครับเนี่ยกิ่งก้างปลาที่ยื่นไปอ่าเหมือนยื่นไปในน้ำตรงนี้เนาะ <laughs> มันที่มันในน้ำตรงนี้แบบแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับพอยื่นไปได้ได้ใบจริงหนึ่งสองอ่าสามเขาก็มีดอกแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะเขาก็มีดอกให้เราเห็นแล้วนะเห็นไหมฮะอ่าเพราะนั้นคือแบบนี่นี่เลยคือกิ่งที่เราต้องการท่านผู้ชมครับอ่าวิธีวิธีคัดกิ่งฝรั่งอ่าทุกสายพันธุ์นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นด้านบนไหมฮะอ่าเห็นด้านบนไหม ด้านบนนี่คือเราก็ไม่เอาครับเพราะว่าเขาอยู่ด้านบนเนาะเออแล้วก็คือแบบอ่าถ้าเราเหลือไว้คือแบบเขาจะแย่งอาหารพืชแล้วก็คือไม่ต้องไม่ต้องไว้ครับผมก็เก็บทิ้งเลยนะครับผมครับ อ่ารีดทิ้งเลยนะครับผม ท่านผู้ชมครับคือเวลาเวลาเราเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งท่านผู้ชมเห็นเห็นกิ่งนี้ใช่ไหมครับผมเห็นกิ่งนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเอากิ่งไหนดี เอาเอากิ่งเอากิ่งนี้เนาะเอากิ่งเอากิ่งที่ใกล้ใกล้น้ำนี่กัน <laughs> นะครับเอาเดี๋ยวเลือกกิ่งที่สวยๆใกล้ๆน้ำเอ่อท่านผู้ชมเห็นกิ่งที่กิ่งที่เขาไปด้านข้างไหมครับกิ่งที่มีเอ่อไปด้านข้างแบบมีก้างปลาแบบนี้ครับยื่นไปแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้คือเราเราต้องเราต้องไว้กิ่งเลี้ยงกิ่งนะครับผมเอ่อด้านซ้ายนี่อ่าแล้วก็มีกิ่งหนึ่งที่ที่เป็นกระโดงขึ้นมาแบบนี้แน่นอนเขาเขาคือจะหักแล้วก็คือเราไม่ต้องการกิ่งที่เขาจะชี้เข้ามาทางด้านในทรงพุ่มนะฮะเพราะนั้นทำให้ทรงพุ่มรกทึบแล้วก็ไม่เอาครับทิ้งไปเนาะ เราเราไม่เอาตรงนี้เราเอาตรงไหนเราเราเหลือไว้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหม เขากำลังจะแตกตามมาแต่แล้วก็ไปทางนี้เลยครับผมอาจจะเล็บดำเลยนะ <laughs> ขอต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชมด้วยครับเล็บดำเลยนึง ท่านผู้ชมมาดูกิ่งที่ตรงปลายเนาะกิ่งที่ตรงปลายก็คือแบบนี้เลยถ้าผมเห็นได้ชัดนะครับผมเนี่ยฮะเห็นได้ชัดคือกิ่งนี้เลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ กิ่งนี้เห็นได้ชัดคือมีกิ่งก้างปลาที่อยู่มาที่มาอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ เอ่อมาอยู่ด้านนี้ด้านนี้ก็คือไม่ไม่มีกิ่งกระโดงเนาะไม่มีกิ่งกระโดงเนื่องจากว่าคือเขามีเอียงเอียงไปด้านซ้ายเอียงไปด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าก็คือไม่ไม่เป็นกระโดงครับผมอ่าส่วนที่เป็นกระโดงคือ คือกิ่งนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นกระโดงขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราไม่เอาเนาะท่านผู้ชมครับคือแบบเอ่อที่ที่มีตาที่มามีตาคือชี้ขึ้นบนเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่เอาครับเราถ้าแต่ถ้ามีตาตาลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ย ตาลักษณะแบบตรงตรงปลายกิ่งเนี่ยคือเราเอาเพราะฉะนั้นวิธีวิธีทดกิ่งท่านผู้ชมครับวิธีตัดกิ่งก็คือตัดทดเนี่ยเราต้องคือต้องตัดทดให้เหนือเหนือจากกิ่งที่เป็นกิ่งก้างปลานิดนึงเอ่อแต่ตรงนี้เราไม่เอาอยู่แล้วคือถึงเขาแตกยอดมาเราก็ไม่เอา นะครับผมก็ประมาณนี้เอ่อสิ่งที่เราต้องสิ่งที่เราต้องดูแลคือดูแลคือกิ่งก้างปลา เอ่อตาตาที่กับเขาลอยไปด้านข้างแบบนี้ครับผมเนี่ยกิ่งน้ำค้าง เอ่อกิ่งน้ำค้างแบบนี้เนาะเอ่อ เขาเรียกว่ากิ่งน้ำค้างหรือกิ่งก้างปลาที่เป็นก้างปลาแบบนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ครับผมเนาะอ่าประมาณนี้เอ่อไล่ลงมาไล่ลงมาทุกกิ่งเลยท่านผู้ชมครับเห็นไหม แบบนี้ที่อยู่ที่อยู่ด้านบน <laughs> ที่อยู่ด้านบนสันกิ่งตรงนี้เราก็ไม่เอาเห็นไหมครับก็คือเอาเฉพาะคือแบบเลี้ยงเลี้ยงเฉพาะด้านซ้ายด้านขวานะครับผมประมาณนี้ครับเนี่ยฮะเอ่อที่มีเห็นไหมครับอันนี้คือแบบยาวมาเลยนะฮะอันนี้ชี้เข้ามาด้านในทรงพุ่มเราก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเขาอยู่ด้านบนนะครับผมอย่างเงี้ยเราไม่เอานะครับเอ่อถ้าบางส่วนก็คือเขาก็จะเอาเนาะแต่เราไม่เอาครับผม เอ่ออันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู มาดูวิธี <laughs> มาดูวิธีคัดกิ่งคัดกิ่งของฝรั่งนะครับผมไม้ผลทุกชนิดเลยนะครับผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับและคัดกิ่งนะฮะ ครับผมโอเคนี่เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะ save save อะไรนะฮะเอ่อ save อาหารให้กับพืชได้แล้วก็ทำให้เอ่อทำให้ติดดอกไวแล้วก็คือได้ผลผลิต เอ่อให้ให้ได้ได้ผลผลิตดีด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับเอ่อที่สวนเราทำแบบนี้ใครจะเอาไป ทำตามก็ไม่ว่านะครับผมนะประมาณนี้ครับผมครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เออ